มาแล้วครับพี่เพจเครื่องมือช่างราคาเป็นกันเองมาพร้อมกับ ปั๊มลม 50 ลิตรพี่ตัวนี้ 2 สูบนะพี่นะ 1,200 วัตต์พี่รอบอยู่ที่ 1,450 รอบต่อนาทีตัวนี้ไม่มีสายพานนะพี่นะตัวนี้จะเสียงจะดังเงียบมาก ไม่ต้องใส่น้ำมันหล่อลื่นพี่ รุ่นใหม่ล่าสุดพี่ ชุดนี้ทั้งชุดราคาอยู่ที่ 5,500 บาทราคานี้รวมส่งเก็บปลายทางไม่มีการบวกเพิ่มนะพี่นะ ก่อนจะแนะนำสินค้าบอกลูกค้าทุกท่านครับผมเพจเครื่องมือช่างราคาเป็นกันเองเก็บปลายทางอย่างเดียวพี่สินค้าถึงมือพี่ค่อยจ่ายเงินนะพี่นะถ้ามีใครบอกให้โอนเงินมาก่อนจะลดราคาให้พี่อย่าโอนเงินเด็ดขาดนั่นคือมิจฉาชีพแอบอ้างครับผมเครื่องมือช่างราคาเป็นกันเองเก็บปลายทางอย่างเดียวนะพี่นะ นี้เป็นปั๊มลม 50 ลิตรนะพี่นะยี่ห้อ e-top ของแท้ 100% นะพี่นะทั้งหมดนี้ 5,500 บาท ราคานี้รวมส่งเก็บปลายทางมาดูข้อมูลของปั๊มลมตัวนี้นะพี่นะ 1,200 วัตต์นะพี่นะตัวนี้ มาดูของที่จะแถมให้นะพี่นะราคานี้ copper พี่ copper 2ทางนะพี่นะ เราแถมให้2อันพี่ อยู่นี่อันหนึ่งนะพี่นะ อันนี้สายลมพี่ยาวอยู่ที่12 เมตรนะพี่นะยาวอยู่ที่15 เมตรครับผม อันนี้ ที่สูบลมรถนะพี่นะ เราก็แถมให้อันนี้ปืนเป่าลมนะพี่นะ เราให้หมดเลยพี่ทั้งหมดนี้ราคานี้ถือว่าไม่แพงพี่ตัวนี้50 ลิตรนะพี่นะตัวนี้2สูบพี่ มาดูกันให้จะพี่ตัวนี้อันนี้ที่ใส่ลมนะพี่นะ แล้วปล่อยลมตรงนี้มี2จุดนะพี่นะอันนี้เป็น เข็มพี่ อันนี้ตรงที่ปิดเปิดนะพี่นะปิดเปิดตรงนี้ อันตัวนี้ตัวตัดเสียงพี่ตัดเสียงมี2อันพี่ตัวนี้ นี้เป็นยี่ห้อ e-top ของแท้ 100% นะพี่นะ ตัวปั๊มลมความยาวอยู่ที่60 เซนนะพี่นะความยาวของตัวถังพี่ความสูงก็อยู่ที่60 เซนนะพี่นะ ความกว้างอยู่ที่30พี่ความกว้างของปั๊มลมตัวนี้ ถือว่าใหญ่มากนะพี่นะ ตัวนี้ ไม่มีสายพานนะพี่นะตัวนี้เป็นรุ่นมอเตอร์เสียงจะดังเงียบมากพี่ดู ระบบของมันพี่600คูณ2เท่ากับ 1,200 วัตต์นะพี่นะ เรามาดูการใช้งานว่าการใช้งานใช้ยังไงพี่เดี๋ยวผมจะสาธิตให้ดูทีละอย่างนะพี่นะพอเราเสียบปลั๊กพี่ดึงปุ่มตรงนี้พี่ เสียงก็ จะติดทันทีครับผม เครื่องติดดังเงียบมากพี่ดู เสียงจะเงียบมากพี่ พี่สังเกตดูเข็มก็ค่อยๆขึ้นไปนะพี่นะพอถึงจุดแดงอะพี่ เครื่องตัวนี้ก็จะตัดทันทีพี่ มันจะตัดด้วยอัตโนมัตินะพี่นะอันนี้เรากำลัง ใช้งานอยู่พี่เข็มก็ค่อยๆขึ้นมาเรื่อยนะพี่นะดูขึ้นมาเรื่อยพี่ ตัวนี้2สูบนะพี่นะดูพี่เข็มก็จะขึ้นไปเรื่อยนะพี่นะดู อันนี้2สูบรุ่นใช้งานหนักพี่50 ลิตรพี่ของ e-top ราคานี้ถือว่าไม่แพงนะพี่นะ เรารับประกันได้เลยพี่ตัวนี้สุดยอดมากครับผมมาดูเข็มพี่ ถึงเส้นแดงมันก็จะดับทันทีพี่ สังเกตดูนะพี่นะเสียงจะเงียบมากตัวนี้ตัวตัดเสียงพี่อันนี้มอเตอร์2อันพี่ มาดูครับ ขึ้นมาเรื่อยๆพี่ พี่สังเกตดูเข็มนะพี่นะพอถึงจุดแดงเครื่องตัวนี้ก็จะตัดทันทีตัดแล้วครับผม ตัดแล้วก็ใส่ copper ตรงนี้นะพี่นะ copper ใส่ตรงนี้ครับผม copper ใส่2อันนะพี่ดู ตัวนี้เป็นปั๊มลม50 ลิตรพี่เอาออกก่อนนะพี่นะเดี๋ยวจะปล่อยลมออกก่อน เวลาปล่อยลมพี่ ปล่อยตรงนี้ก็ได้พี่นะตรงนี้ดึงตรงนี้จุดแดงๆเนี่ยเราลองดึงดูครับจุดแดงครับผม อันนี้ปล่อยลมนะพี่นะตรงจุดแดงครับผม หรือจะปล่อยตรงนี้ก็ได้นะพี่นะ นี้เป็นปั๊มลม50 ลิตรนะพี่นะราคา 5,500 บาทราคานี้รวมส่งเก็บปลายทางนะพี่นะลูกค้าท่านไหนสนใจก็แจ้งชื่อที่อยู่เบอร์โทรพี่ โอเคครับสวัสดีครับ